ลิตามาดูอะไรนี่
ค่ะอาจารย์
อ๋อดีแล้วถ่ายคลิปดีละ นี่เจ้าของบ้านคนเก่าประวัติของที่นี่นะคะเขาบอกว่าเจ้าของบ้านก็ไม่สามารถอยู่ได้แล้วให้ใครเช่าก็อยู่ไม่ได้แล้วคนที่มาอยู่จนร่ำจนรวยก็ไม่ได้รวยจากบ้านหลังนี้คือได้เงินจากหลังนี้แต่ไปซื้อบ้านหลังอื่นวันนี้เราก็เลยขอขึ้นมาดูบนบ้านว่าบ้านมีอะไรผิดปกติบ้างไหมอันนี้อาจารย์ไม่แน่ใจว่าคืออะไรแต่หลายๆคนมองแล้วอาจจะแบบว่าเออมีความกลัวเพราะว่าเมื่อกี้ถามคนที่เช่าล่าสุดเขาบอกว่าพอตกกลางคืนมันเหมือนมีบางอย่างอยู่ในบ้านกับเราตลอดเวลาจนเจ้าของบ้านไม่จนคนที่มาเช่าไม่กล้านอนบนบ้าน ตอนนี้ไปปูเสื่อนอนอยู่ข้างล่างอาจารย์ก็เลยเดินขึ้นมาสำรวจบนบ้านว่ามันมีความผิดปกติอะไรอันดับแรกเลยสิ่งที่อาจารย์รู้สึกว่าถ้าบ้านหลังนี้มันไม่มีอะไร <laughs> อันนี้ก็คงไม่มานะคะอันนี้ก็คงจะเป็นสัญลักษณ์ป้องกันพวกผีปีศาจอะไรไม่รู้แหละอาจารย์อ่านไม่ออกแต่สิ่งที่อาจารย์เอะใจก็คือตรงนี้ค่ะเจ้าของคนดั้งคนเดิมเขาออกแบบห้องไว้แบบนี้ค่ะมาดู เทียนนี้มี นี่แหละค่ะคือเห็นไหมว่ามันเป็นอะไรที่ประหลาดมากเลยตรงบริเวณนี้พอเปิดประตูปุ๊บจ้าเอ๋หัวนอนเลยนะ
อื
นี่คือตำแหน่งเตียงนอนนะคะเนี่ย
ม อืม
เนี่ยตำแหน่งเตียงนอนแล้วเวลาจะนอนก็ทำอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยซึ่งเรามองว่าเฮ้ยคุณทำอย่างนี้ทำไมอ่ะอาจารย์ไม่เข้าใจว่า ห้องคุณกว้างอาริตาดูสิห้องไม่ได้แคบเลยนะคะ คือห้องกว้างมากแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงถึงทำเตียงแบบนี้
อืม
เขาอาจจะคิดว่าแบบนี้นะ
อืมเขาทำเป็นประตูเลื่อนนะที่เห็นเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เนี่ยเขาทำประตูเลื่อนเพื่อเพื่อลดทอน การการผลัก
พื้นที่พื้นที่
พื้นที่แล้วเรามีความสงสัยแบบนี้ค่ะว่าห้องกว้างมากไม่ใช่ห้องเล็กแต่ทำไมคุณถึงเอาเตียงไปตั้งแล้วเปิดประตูมาเจอแล้วแก้เคล็ดโดยการทำราวแบบนี้
อืม อืม
เนี่ยพอจะนอนทีก็ทำราวแบบนี้พอตื่นเช้ามาก็ลูดอาจารย์ก็แค่สงสัยว่าเขาอาจจะไปเอาหลักฮวงจุ้ยบางอย่างมาใช้เพราะทิศนี้คือทิศตะวันออก
อืม
ทิศนี้คือตะวันตกทิศนี้คือทิศเหนือทิศนี้คือทิศใต้ เขาคงถือเคล็ดว่าต้องหันหัวไปตะวันออกมันก็เลยกลายเป็นว่าต้องเป็นประมาณนี้แทนนะคะเป็นประมาณว่าเปิดประตูแล้วจะเอ๋
อืม อืม
เนี่ยเปิดประตูแล้วจะเอ๋หัวนอนซึ่งในหลักฮวงจุ้ยแบบนี้ถือว่าพิฆาต
อืม
พิฆาตเกี่ยวกับระบบความคิดทุกสิ่งอย่างแล้วมันก็ดูไม่เหมาะสมด้วยมันไม่ balance ทั้งหลายทั้งปวงแต่เขาก็ยังกลัวก็เลยแก้เคล็ดในการทำแบบนี้รูดซึ่งจริงๆอาจารย์จะแนะนำแบบนี้นะคะว่าถ้าห้องคุณแคบคุณจะหันหัวได้ทั้งหมดสามทิศนะ คุณไม่ต้องไปสนใจว่าหนูเกิดปีชวดปีฉลูปีขาลหนูต้องหันยังไงไม่ต้องไปสนใจเยอะขนาดนั้นคุณแค่สนใจว่าเลี่ยงที่จะหันไปตะวันตกก็พอถ้าคุณไม่ได้ใส่ใจเรื่องฮวงจุ้ยสนใจแค่ว่าช่วงที่พระอาทิตย์มันขึ้นน่ะเวลาช่วงบ่ายมันจะยาวนานพอมันยาวนานปุ๊บกำแพงมันร้อนคุณดู เนี่ยพอช่วงบ่ายปุ๊บกำแพงตรงนี้มันจะเริ่มร้อนมันจะระอุแล้วถ้าเราหันหัวนอนมาทางเนี้ย มันจะทำให้เราเหมือน เหมือนร้อนนะคะดังนั้นเอาง่ายๆถ้าในศาสตร์ฮวงจุ้ยบอกเลยว่าทิศตะวันออกเป็นทิศแห่งการเริ่มต้นแห่งการลืมตาเหมือนดอกไม้บานทิศตะวันตกคือฉันเตรียมเก็บของกลับบ้านฉันจะไปนอนดังนั้นทิศตะวันตกเลยไม่เหมาะที่จะหันหัวไปเลี่ยงนะคะพยายามเลี่ยงแต่ถ้ามันเลี่ยงไม่ได้มันก็ไม่ได้ส่งผลใดๆกับชีวิตจนมากมายนะแต่ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงและถ้าสมมติเป็นห้องนี้อาจารย์แนะนำว่าให้ย้ายเตียงตัวนี้นะคะให้หันหัวไปทางนี้แทนเพราะมันได้ทิศเดียวจริงๆเพราะด้วยลักษณะเตียงที่กว้างใหญ่มันจะเป็นประมาณอย่างนี้เลย มันจะหันหัวเตียงมาแบบนี้สวยๆเลย เนี่ยมันจะหันหัวเตียงมาแบบนี้สวยๆแล้วตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเป็นโต๊ะทำงานเป็นอะไรก็ได้โดยที่คุณไม่ต้องมาทำฉากกั้นอะไรแบบนี้ ให้มันดูอึดอัดนะคะแต่ แต่ถ้าสมมติว่าบอกอาจารย์ค่ะหนูอยากหันหัวให้มันตรงทิศก็ในเมื่อห้องมันเป็นลักษณะแบบนี้มันไปอย่างอื่นไม่ได้เลย ตะวันออกก็ติดกับประตู ตะวันตกก็ไม่ได้ทิศใต้ก็นี่ติดห้องน้ำซึ่งถามว่าคุณจะตั้งเตียงยังไงล่ะ มันไม่ได้ทั้งประการทั้งปวงมันเหมาะได้ทางเดียวคือไปทางทิศนี้คือทิศเหนืออาจารย์จะบอกแบบนี้ค่ะตะวันออกคือความเจริญรุ่งเรืองคือสติปัญญาคือการมีชื่อเสียง พร้อมที่จะสู้ตะวันตกคือทิศที่ปิดสวิตช์พร้อมกลับบ้านนอนไม่อยากทำอะไรแล้ว ทางทิศเหนือแปลว่าทำให้คุณทำงานด้วยความมีสติและมั่นคงเหมาะกับงานราชการหรือคนกินเงินเดือนส่วนทางทิศใต้อาจารย์ขอใช้ชื่อว่าเป็นทิศของพิมรี่พายคือหากินสักกระเบือยันเรือรบคือหากินเก่งมากดังนั้นคุณหันมามองตัวคุณว่าคุณเหมาะที่จะนอนทิศใต้ทิศพิมรี่พายหรือทิศของกลุ่มข้าราชการหรืออยากได้ความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันออกวันนี้เป็นคลิปที่ดีมากๆแล้วอาจารย์แนะนำนะคะตรงนี้ขอเก็บเป็นลิตามาทางนี้เลยค่ะ ขอเก็บเป็นความรู้เพราะอาจารย์ออกทำงานต่างประเทศเยอะมากแล้วในต่างประเทศห้องเล็กค่ะแล้วคนไทยพอไปได้สามีต่างชาติก็อยากมีหิ้งพระเขาก็จะเอาหิ้งพระไว้ปุ๊บนี่เลยค่ะให้คุณทำแบบนี้ เนี่ยให้คุณทำแบบนี้บังนะคะ เพราะว่าที่ต่างประเทศก็จะเป็นห้องกว้างๆไปเฉยๆเลย ถ้าคุณมีหิ้งพระแล้วคุณต้องนอน คุณต้องแก้ผ้า คุณต้องแบบนะ อยู่กับสามี คุณอายพระ คุณไม่อยากเกรงใจพระ ให้คุณใช้วิธีแบบนี้ได้เลยนะคะ พอตื่นเช้ามาคุณก็ลูดค่ะ ลูดแล้วคุณก็ไหว้พระของคุณปกติไป แต่พอเวลาที่คุณจะนอน คุณจะพักผ่อน คุณจะแก้ผ้าแก้ผ่อน คุณก็ลากม่าน เก๋นะ
ค่ะ
อาจารย์บอกเลยว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆค่ะ ขอบคุณเจ้าของบ้านมากๆนะคะ ที่อาจารย์ให้อาจารย์อนุญาตให้อาจารย์ทำคลิป อาจารย์อยากบอกทุกคนว่าอาจารย์ออกทำงานทุกวัน แต่บางคลิปบางวันที่อาจารย์เงียบไป เพราะว่าเจ้าของบ้านขอความเป็นส่วนตัว แต่ถ้าวันไหนที่เจ้าของบ้านบอกอาจารย์ขาจัดเลยค่ะ หนูอยากให้เป็นวิทยาทานอาจารย์ก็จะทำคลิปพิเศษแบบนี้ ถ้าใครสนใจศาสตร์แบบนี้นะคะ ซึ่งอาจารย์โมเดลและอาจารย์
ลิตาค่ะ
สองคนนี้นะคะ ออกทำงานร่วมกันเป็นแพ็คคู่นะคะ ถ้ามีอาจารย์โมเดลต้องมีอาจารย์ลิตา ถ้าใครสนใจไปที่ Facebook พิมพ์คำว่า
ฮวงจุ้ยกับออ่างจุดมังกรนะคะ และอีกเพจหนึ่งชื่อว่าตำราโบราณกับออ่างจุดมังกรค่ะ
ถ้าเจออย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเอาไว้นะคะ แล้วถ้าอยากโทรตรงขอคำแนะนำด่วนๆ อาจารย์โมเดล ศูนย์ หก สอง เก้า สอง เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หก อาจารย์ลิตา
ศูนย์ หก ห้า สาม ห้า หก หนึ่ง หก สอง แปด ค่ะ
ยินดีมากๆ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะ
ค่ะ